ผมพอจะเดากลไกได้นะฮะว่าเปิดประตูปุ๊บ redstone ออกมาแล้วไอตัวนี้ดีดนะครับ เชี่ยมีเสียงด้วยอ่ะ
สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน Minecraft จูคัตแปดนะครับ พอดีมีคน request มาเยอะมากนะครับ อยากเห็น แพงทูถาวร ใช่ไหมเจ้านกแก้ว ช่วงนี้มันก็ ฮาโลวีนอะเนาะนะต้องมีธีมนิดหนึ่งนะ ซึ่งของที่เราเตรียมมานั้นก็เป็นแบบว่า อืม น่าจะเข้าอยู่ เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนร้านนี้ให้เข้ากับธีมฮาโลวีนดีกว่า อ่า อันนี้แหละน่าสนใจ แล้วเราจะ เอาของมาวางไว้ก่อนแล้วกันเนาะ เริ่มจากการเห็นป้ายแล้วมันทนไม่ได้จริงๆ ก่อนอื่นเลยเนี่ย เอามานี่ นี่แหละแจ่ม โอเค เดี๋ยวจากนั้นเราก็ทำให้มันเป็นเหมือนชื่อ อ่า เอานี่แปะไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ฉะนั้นเราจะทำให้ เป็นรู หนึ่งรู สองรู สาม สี่ ห้ารู โอเค ประมาณนี้ รูถาวร รูจริงๆนะฮะ ต่อไปที่เราต้องทำก็คือ ละเลงละจ้า เปลี่ยนรูถาวรเป็นบ้านร้าง อ่า คอนเซปต์มันมาทุกคน ก่อนอื่นเลยที่พื้นเนี่ย ผมว่าผมต้องทุบเพิ่ม <laughs> ขออนุญาตทุบเพิ่มนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้ อ่า ให้มันเข้าธีม ให้รู้ว่ามันร้างจริง เราจะทำไม่เกิน ไม่เกิน stack ละกันนะ โอเค ร้านนี้จะต้องแปลงโฉมให้เข้ากับทุกเทศกาลนะฮะ จริงๆแล้ว แปะทุกอันแหละ Jungle Leaf อ่า ดูรกขึ้นมาทันตา มีใบไม้อย่างเดียวไม่ได้ ต้องมีต้นไม้ ต้นไม้ อ๋อ อยากได้ต้นไม้กลาง กลางร้านเลย โป๊ะโป๊ะ อ่า ต้นไม้แบบ คัสตอม หายะอะ ติดอีก อืม โตแบบ โตแบบทะลุขึ้นไปเลย อ่ะ ตีต่างซะว่ามันขึ้นไป มีใบไม้หน่อย เอ้ย อ่ะ เยี่ยมมาก เถาวัลย์เราต้อง แปะหน้าร้านไม่ได้ แปะ แปะตามเสาแล้วกันนะ แปะ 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 เออ โอเค ให้มันดู สวยงาม เอ้ย แปะหลังร้านก็ได้ แปะเลย ไม่ต้องเข้าบอกเลยจังหวะนี้ อ่ะ ปิดหน้าร้านให้หมด ยี่สิบแปด อันที่เหลือ แปะตามกำแพง เดี๋ยวก็หมด เรียบร้อย แค่นี้ก็ดู น่ากลัวขึ้นมาแล้ว รอมันโต น่าจะใช้เวลาไม่นาน อ่า เรามีต้นไม้อันนี้ด้วย ปลูกไว้ข้างๆตรงนี้ หนึ่งต้น เพื่อมันจะโตแล้วมันจะทำให้มันน่ากลัวขึ้น จริงๆผมอยากทำแค่ข้างล่างจริงๆเลย <laughs> กลัวเก็บเยอะ ผมต้องเปลี่ยนให้มันมืดทุกคน เปลี่ยนให้มันมืดแค่ชั้นล่างแล้วกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ย ก่อนที่จะทำให้มันไม่มืดเนี่ย เราต้อง mob despawner โยน โยน เรียบร้อย เท่านี้ที่นี้ก็ไม่มีมอนละ ถอดท็อต เราจะทำแค่ ทำให้มืดแค่ชั้นเดียวพอ เดี๋ยวมืดเกิน อาจจะใช้ redstone torch ตามปกติ เปาะ เปาะ ตรงดูหลอนขึ้นมาละ ระหว่างนี้ ระหว่างเราทำไอ้ เอ่อ เนี่ย เถาวัลย์มันก็จะโตลงมา โตลงมา เอาละ ถึงเวลาของอันนี้ที่ยัง ยังเนาะ เก็บไว้ก่อน โอเค เรามาทำ redstone กันบ้างดีกว่า redstone คืออยากให้เขาเดินมาปุ๊บ ประตูเปิด ฟึบ ผีพุ่งเข้าไป ปุ๊บ ปุ๊บ ปั๊บ อืม จะได้ไหมนะ จะได้หรือเปล่า จะได้หรือไม่ ยืมหน่อย พาม ผิดอัน พาม อืม ถือว่าดี ถือว่าดี เปิดประตูมา ปึ้ม <laughs> ต้องมีคนโดน ต้องมีคนโดนแหละ แบบนี้แหละ ผมว่าโอเคเลย เราจะแปะ Staff Only ให้ทางขวา เอิ่ม บรรทัดที่สอง ดีนะป้ายไม่ได้แปะยาก จากนั้นเราเอาเป็น do not entrance เฮ้ย มันสลับกันนี่หว่า Staff Only อ่า เนียน เขาไม่รู้หรอกว่าประตูผุบเข้าไป เอ่อ บล็อกหนึ่ง <laughs> Trick or treat Trick or treat รางวัลที่เราจะให้เขาก็คือ อาจจะแบ่งตรงนี้เป็น สิบสาม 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 หมดเลย อืม น่าสนใจ สาม สิบสาม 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 ตอนนี้หญ้ามันก็เริ่มจะขึ้นแล้วนะ ไม่ถึงเถาวัลย์นะ ก็ดูสวยดีเนี่ย จริงๆมันยังไม่เสร็จนะครับ เหลืออันนี้ พัมกินเนี่ย เอ๊ะ แต่งให้มันดูน่ากลัวน่ากลัวหน่อย เดี๋ยว แต่ แบบนี้ น่ากลัวขึ้นเยอะ เราอาจจะแฝงไว้ให้บล็อกเพชรสักตรงหนึ่งในบ้าน อ่า ให้ดูเลย เลยค่ะ อ่า แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราควรจะทำก็คือนี่ การเก็บของเขาจะลำบากกว่าเดิม ถ้าเขาไม่มีกรรไกรยังไงล่ะ ข้างบนไม่เอาดีกว่าเนาะ ผมรู้สึกแค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว เออ เอาไว้ข้างล่างแล้วกัน ส่วนใหญ่จะเน้นเน้นข้างล่างแล้วกัน ข้างบนนิดๆหน่อยๆ โอเค เขากลับมาแล้ว รูถาวร โอเค ประมาณนี้ สำหรับการ แพลงทูถาวรให้กลายเป็นรูถาวร แล้วก็ตรงนี้มี อ่า นิดนึง นิดนึง อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เอ่อ ตอนคลิปพี่ทรูจะเป็นไงนะฮะ คลิปนี้ติดอีก คลิปนี้อาจจะออกตอนพี่ทรูเขาเห็นแล้วนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนะครับผม ก็สุขสันต์วันฮาโลวีนทุกคนนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย